สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะคะเปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูพี่แอมในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าค่ะโดยในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสำหรับแหล่งพลังงานในการผลิตไฟฟ้าที่เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนนะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรและมีอะไรกันบ้างนะคะก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะจุดประสงค์ข้อที่ 1 ค่ะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถระบุแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะคะข้อที่ 2 ค่ะสามารถที่จะเปรียบเทียบและยกตัวอย่างแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้และข้อที่ 3 นะคะนักเรียนสามารถที่จะนำความรู้นะคะเรื่องแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สำหรับแหล่งพลังงานนะคะที่เราได้พูดกันไปในคลิปที่แล้วนั่นก็คือแหล่งของพลังงานสิ้นเปลืองใช่ไหมคะซึ่งก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่จะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะในการที่จะสร้างขึ้นมาได้ซึ่งแน่นอนค่ะว่าพลังงานสิ้นเปลืองนะคะก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่เราสามารถใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นถ่านหินนะคะน้ำมันดิบหรือว่าพวกของก๊าซธรรมชาติต่างๆซึ่งแหล่งพลังงานเหล่านั้นนะคะก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะและสำหรับแหล่งพลังงานทางเลือกอีกหนึ่งแหล่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยลดโอกาสนะคะในการพึ่งพาพวกของแหล่งพลังงานสิ้นเปลืองนั่นก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนค่ะซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะซึ่งเราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้และสามารถที่จะนำมาใช้ใหม่หรือว่านำมาใช้ได้เรื่อยๆอย่างไม่มีวันหมดซึ่งเราจะเรียกว่าแหล่งพลังงานหมุนเวียนหรือแหล่งพลังงานทดแทนนั่นเองค่ะ สำหรับแหล่งพลังงานที่เราพูดถึงนะคะนั่นก็คือแหล่งของพลังงานลมพลังงานน้ำและก็พลังงานชีวมวลค่ะซึ่งเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าพลังงานรูปแบบดังกล่าวเนี่ยเป็นพลังงานที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเราสามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้และใช้แล้วเนี่ยก็ก่อให้เกิดมลพิษกับอากาศที่น้อยอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดในส่วนของพลังงานลมค่ะสำหรับพลังงานลมค่ะเด็กๆก็จะเป็นพลังงานนะคะที่เกิดจากการเคลื่อนที่นะคะของอากาศจากบริเวณที่มีความกดอากาศสูงไปยังที่ที่มีความกดอากาศต่ำนะคะโดยการพัดพาของกระแสลมในที่นี้จะเป็นการพัดพามวลอากาศในแนวนอนนะคะซึ่งการที่เราจะสังเกตว่าเกิดลมได้นั่นเองก็สังเกตจากการที่วัตถุเริ่มมีการเคลื่อนที่นะคะซึ่งเราก็จะใช้ประโยชน์จากกระแสลมหรือว่าพลังงานลมค่ะมาใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าโดยอาศัยเครื่องมือที่มีความเหมาะสมนั่นก็คือส่วนของกังหันลมนั่นเองค่ะโดยการผลิตกระแสไฟฟ้าที่อาศัยแรงลมนะคะมาพัด ใบปะทะมาพัดนะคะหรือว่ามาปะทะกับใบพัดของกังหันลมก็จะส่งผลทำให้ใบพัดของกังหันลมเนี่ยเกิดการหมุนนะคะซึ่งการหมุนของกังหันลมก็จะทำให้เกิดการหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเกิดขึ้นจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าได้นะคะโดยในประเทศไทยก็มีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานลมกันในหลายๆที่ด้วยกันโดยที่ส่วนใหญ่แล้วนะคะเรามักจะวางไว้บริเวณใกล้เขื่อนหรือบริเวณใกล้กับ ทะเลนะคะเนื่องจากว่ามีความเร็วลมสูงนะคะแต่เราจะไม่ค่อยวางไว้ที่บริเวณภูเขาเนื่องจากว่าอาจจะส่งผลต่อพวกของสัญญาณนะคะทีวีโทรทัศน์หรือว่าพวกของอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะกังหันลมที่ดังๆในประเทศไทยก็ได้แก่ที่เขื่อนลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะซึ่งความเร็วลมดังกล่าวนะคะก็จะเป็นความเร็วลมที่สามารถใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะคะ โดยข้อเสียนะคะของพลังงานลมเนี่ยก็จะมีข้อเสียคือหากความเร็วลมต่ำก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อยนั่นเองค่ะซึ่งเด็กๆก็เห็นใช่ไหมคะว่าในจังหวัดสงขลาของเรานั่นเองนะคะก็มีกังหันลมอยู่ด้วยนะคะที่จังหวัดที่อำเภอระโนดนะคะเพราะว่ามีความเร็วลมที่เหมาะสมที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ซึ่งเด็กๆว่างนะคะก็อาจจะไปเที่ยวนะคะแล้วก็รับ ชมนะคะในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากกังหันลมได้ค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของพลังงานน้ำพลังงานน้ำนะคะเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพลังงานน้ำได้โดยการสร้างเขื่อนค่ะซึ่งการสร้างเขื่อนในที่นี้นะคะเมื่อเราปล่อยน้ำลงมานะคะกระแสน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยก็จะทำให้กังหันน้ำนะคะที่อยู่บริเวณด้านล่างเนี่ยสามารถหมุนได้ค่ะโดยอาศัยหลักการเดียวกันนะคะกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมค่ะโดยการสร้างเขื่อนนะคะในที่นี้คือเพื่อเป็นการขวางทางน้ำไหล แล้วอาศัยแรงดันของน้ำนะคะจากเขื่อนเนี่ยหมุนกังหันที่มีแกนติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งสุดท้ายแล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้นะคะ ซึ่งในประเทศไทยก็มีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานน้ำในหลาย ๆ ที่ด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเขื่อนที่มีขนาดใหญ่เช่นเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก หรือเขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะ สำหรับข้อเสียนะคะของพลังงานน้ำในที่นี้ก็คือว่าสำหรับการสร้างเขื่อนหรือกักเก็บน้ำไว้เป็นจำนวนมากเนี่ยแน่นอนที่สุดค่ะว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการตัดไม้ทำลายป่าในบางพื้นที่ก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าข้อดีก็มีไม่ว่าจะเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำหรืออาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์น้ำนะคะหรืออาจจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะคะในคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับพลังงานรูปแบบดังกล่าวเลยค่ะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เสนอ ระบบผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย ตอน โรงไฟฟ้าพลังน้ำ ทุกวันนี้น้ำดื่มเย็นๆ กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครหลายๆ คน แต่ไฟฟ้าที่ส่งมาถึงเครื่องทำน้ำเย็นที่บ้านของเราล่ะ มาจากที่ไหน และนี่คือระบบการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าพลังน้ำมีหลักการทำงานคือ ใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้า ไปหมุนกังหันน้ำซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาที่มีการเปิดน้ำให้ไหลผ่าน จึงได้กระแสไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปใช้งาน ซึ่งโรงไฟฟ้าในยุคแรกๆของประเทศไทย จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีมากถึง 23 แห่งในประเทศไทย ที่มีชื่อเสียงได้แก่ เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี เขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงไฟฟ้าพลังน้ำนั้นมีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไร ข้อดีคือเป็นแหล่งพลังงานสะอาด ไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิง เป็นแหล่งชลประทานและแหล่งท่องเที่ยว ข้อจำกัดคือใช้พื้นที่ในการก่อสร้างมาก พื้นที่ก่อสร้างต้องมีลักษณะเฉพาะ การผลิตไฟฟ้าขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการระบายน้ำเพื่อการชลประทาน ในขณะที่ความต้องการไฟฟ้ามีมากขึ้น เรายังคงต้องมุ่งมั่นพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าต่อไปอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
นะคะก็จะเป็นหลักการนะคะของการผลิตโรงไฟฟ้าจากพลังงานน้ำนะคะ ทีนี้ถัดมาค่ะเรามาดูแหล่งพลังงานที่3นะคะก็คือแหล่งพลังงานจากแสงอาทิตย์ค่ะเนื่องจากแสงอาทิตย์นะคะก็จะเป็นแหล่งพลังงานนะคะที่ให้ทั้งพลังงานความร้อนนะคะแล้วก็พลังงานแสงที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในโลกนะคะเราก็เลยนำมาใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ซึ่งการผลิตนะคะดังกล่าวเนี่ยเราจะต้องอาศัยเซลล์สุริยะนั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะในการเปลี่ยนพลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์ให้กลายไปเป็นพลังงานไฟฟ้าเนื่องจากในแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็จะมีสารกึ่งตัวนำนะคะเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์แล้วก็จะทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะไหลอยู่ในแผงวงจรนี้ได้นะคะซึ่งในประเทศไทยของเราก็จะมีการผลิตไฟฟ้าโดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นที่โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะสำหรับข้อเสียนะคะเนื่องจากว่าในการผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์นี้เนี่ยเซลล์สุริยะมีราคาแพงนะคะแล้วก็เราก็จะต้องใช้กับบริเวณที่มีความร้อนมากพอนะคะในการที่จะเอามาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะคะแม้แต่เด็กๆสังเกตไหมว่าเครื่องคิดเลขของเราขนาดเล็กอะค่ะก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์แปะอยู่ด้วยนะเพื่อที่จะทำให้เกิดการใช้งานนะคะของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นได้นะคะมีพวกของไฟฟ้าหลักการไฟฟ้าอยู่ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงค่ะว่าการผลิตนะคะพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถทำได้อย่างไรนะคะมีหลักการอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
ส่วนประกอบของแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์1แผงจะประกอบไปด้วยกระจกและแผ่นฟิล์ม EVA แผ่นโซลาร์เซลล์ซึ่งต่อแบบอนุกรมกันไว้แล้ว แผ่นฟิล์ม EVA ซึ่งจะซีลประกบกับแผ่น EVA ด้านบน และเทสลาฟิล์ม กระจกชั้นบนสุดของแผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ลดการสะท้อนของแสง เพื่อให้แผงโซลาร์เซลล์สามารถเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างเต็มที่ แผ่นฟิล์ม EVA มีลักษณะเป็นพลาสติกฟิล์ม แผ่นขุ่นคุมแผงโซลาร์เซลล์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วยป้องกันไม่ให้แผงโซลาร์เซลล์สัมผัสกับกระจกและเทสลาฟิล์มโดยตรง และช่วยป้องกันไม่ให้น้ำและความชื้นเข้าไปในตัวเซลล์ แผงโซลาร์เซลล์จะประกอบไปด้วยเซลล์หลายๆเซลล์ต่อกันแบบอนุกรม ภายใน1เซลล์จะประกอบไปด้วยแผ่นขั้วไฟฟ้าด้านหน้า สารกึ่งตัวนำ Type N สารกึ่งตัวนำ Type P และแผ่นขั้วไฟฟ้าด้านหลัง สารกึ่งตัวนำ Type N คือแผ่นซิลิคอน ที่ผ่านกระบวนการโดปปิ้งด้วยสารฟอสฟอรัส ส่วนสารกึ่งตัวนำ Type P เป็นแผ่นซิลิคอนที่ผ่านกระบวนการโดปปิ้งด้วยสารโบรอน เมื่อโซลาร์เซลล์ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ สารกึ่งตัวนำ Type N จะทำหน้าที่ส่งอิเล็กตรอนไปยังสารกึ่งตัวนำ Type P และเกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า เมื่อประกอบกระจกและแผงโซลาร์เซลล์ที่หุ้มด้วยแผ่นฟิล์ม EVA แล้วก็จะวางไว้บนแผ่นเทสลาฟิล์มซึ่งทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของตัวเซลล์ทั้งหมด อีกทั้งยังช่วยระบายความร้อนให้กับแผงโซลาร์เซลล์อีกด้วย เมื่อประกอบส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน ขอบด้านนอกสุดจะถูกห่อหุ้มด้วยอลูมิเนียมที่ใช้ป้องกันจากแรงกระแทกด้านข้าง และเป็นที่ยึดแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับที่ติดตั้งอีกด้วย เท่านี้แผงโซลาร์เซลล์ก็พร้อมผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แล้ว สามารถติดตามกิจกรรม ข่าวสาร ความรู้ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คนบันดาลไฟ และเว็บไซต์คนบันดาลไฟ .com
นะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะจากแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าแผงเซลล์สุริยะนั่นเองนะคะซึ่งจากคลิปนี้นะคะก็จะได้เป็นการบ่งบอกนะคะว่าสำหรับพลังงานนะคะประเภทพลังงานหมุนเวียนเนี่ยก็จะเป็นพลังงานที่อยู่รอบๆตัวเราเลยซึ่งเราสามารถที่จะนำมาใช้นะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าซึ่งก็จะจำเป็นกับชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูพี่แอมก็มอบหมายงานนะคะให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับความรู้ดังกล่าวในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์หน้าที่ 174 ค่ะโดยตอบคำถามจากโจทย์ที่กำหนดให้และวันนี้ครูพี่แอมก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ